ไปวุ้นไปวุ้น
ไปละ
ไปวุ้นเอาตีนเอาตีนเร็วๆโอ้ย คมหัวลงคมหัวลงคมหัวลงเร็วเร็ว เรียบร้อย
ได้แกงแล้วครับได้แกงแล้ว
โอ้ โบเป็นปนนะครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งดีนะครับบ่ปนนะครับนี่ครับ นี่เครื่องกิโลได้ครับตัวนี้
นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้วันหยุดพากันออกหาอยู่หากินครับ อากาศหนาวแน่พี่น้องมื้อนี้ มาสาหน่อยกลางทงหน้าครับผม มานำกันหาคนเด้อพี่น้อง นะสวัสดีครับพันเพชรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นู่นนี่คือใส่เสื้อเขียวแท้
เดี๋ยวมรกต
เขียวมรกต
เดี๋ยว
เอาสวัสดีน้ำมนต์กับพานออดครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเพียงไฟน้ำกันอากาศหนาวลงมื้อนี้มาหาป่าจักสิเป็นจังไดเด้อมื้อนี้
เหมือน
พอได้อยู่ได้กินเนี่ยก็ไข่อยู่
แม่นบ่ล่ะสิลง
แม่กันอยู่บ้านเฮามีแต่รายจ่ายเด้อ
สิลงน้ำได้บ่ล่ะครับ
เอาเองก็จังว่าดังไฟก่อไฟไฟนี่ล่ะ ว่าสภาพมันสิเป็นจังไดสภาพอากาศแบบนี้มันสิลงน้ำมันสิเป็นจังไดนี่
มื้อนี้
น้ำมันได้ก็ยัง
ใจสู้ใจสู้
แสดงอาการมาอยู่
ใจเกินร้อย
มื้อนี้มีสองออดพี่น้องพานออดไอติมนี่แล้วก็พานออดใหญ่เฮาอยู่พุ่น เอาแขนเลยพี่น้องสายหน่อยๆมื้อนี้
หน่อยแขนเลยครับแขนแขนแขน
เขากำลังเตรียมตัวแล้วครับ ตอนนี้เอา
เอาแบบไหนครับ
เอาแบบ
แบบตีลังกาหรือว่าตีลังกา
<laughs> เอายาวครับยาว หวานงามหวานงาม
เจ้าเจ้างามงาม เอ้ยอากาศพี่น้องเอ้ย เอาง่ายไม่ง่ายง่ายมากง่ายไม่หลาย
โอ้ พันเปียดออกมาจากผืนเนาะมื้อนี้
ไม่พื้นแหน่ะ
ไปเดือดไปเลี้ยงก็ได้
เอ้ย มาเต็มที่เดียวเลยเต็มแล้วก็ลื้อที่เดียว ไม่ตอนไหนขนลงมาหมดแล้วก็ลื้อหาที่เดียวกลับบ้านเลย
นี่พื้นที่ที่กำลังลง หาปากหาฟังกันเด้อพี่น้องเอ้ย
สี่ เอ้ย ผมว่าบ่ต้องงุ่มดอกห้าวรถ
เนาะ
มันหนาว
มันหนาวแล้ว
หากินข้างฟังว่าท่าน พี่น้องมาเบิ่งวิธีการหว่านแหหน้าหนาว ของพานอดครับผม <laughs> เดี๋ยวเท้าจอมบ่ครับพี่น้องเอ้ย
หนาวพี่น้องเอ้ยหนาว
พุ่นน่ะโอ้มีรางวัลเหรอ
มีรางวัลอยู่ครับมีรางวัลอยู่
ไปกี่เดือด
พี่น้องเอ้ย
โอ้ได้อยู่เด้อล่ะแหที่
เด้อ
ปลาเสียมปลาขี้เดือดโอ้
โอ้โห
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยบ่เขาเข้าว่ะ
โอ้ย บักใหญ่เลย
เอ้ย วันเขาเผาเรานึงไหม
เออมันมาอยู่ในเผาไหม
โอ้ยมันเขาแล้วมันเด้งออก
โอ้มีป่าพี่น้องมีป่า
เดี๋ยวเนาะโอ้ยมันบ่อนเนาะก็อย่างนั้น สวบกบรถแม่ในบ้านซิ โอ้จะได้เนี่ย อ้าวซ่าโคตร
โอ้ย
โอ้ตัวงามเลยทำโอ้โห
ตัวงามอยู่มันนั่นเห็นอยู่ นั่นปลาเข็งเขาก็ยังอยู่ตอนนั้น
โอ้ ได้อยู่ได้ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวปลาขี้เดือด
เดือดพี่น้องเดือด
น้ำมัน
ไปฮะ
นี่ใช่
น้ำเสียงเลยฮะ
น้ำมันเห็นป่าพันออดออกแหพี่น้องฟ้าวแลนมาเลยครับ เร็ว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 
โอ้ยเสียดายเลยปลามันบ่อนมันกบขึ้นตังว่านเลย
3 ขีดได้เมื่อกี้คิดว่า
ขนาดเดี๋ยวก่อนนะก่อนนี่กัน โอ้ยงามอยู่ดิ
วันเปิดฟังเลยลูกพี่
คุณวันไปทางกองยาพุ่นน่ะ ออกไปพุ่น
เอาใส่กิน
เออนั่นน่ะมันออกไปพุ่นละไปพุ่นไปทางพุ่นทางพุ่น เอาเดี๋ยวตามใจ
ออกครับ
ออกตัวเหี้ยห่าวอ่ะ มันงมเสียบเหรอ ไม่ได้แล้วมันมาปวด
ของเฮาได้ลงน้ำแล้วครับประจำนาที
น้ำ
ว่าป่าใหญ่ออกแหเจ้า
น้ำมัน
แน่นอนแต่ว่าอุ่นใช่ปะ
น้ำมันเสียงตายพี่น้อง
หนาวแล้วครับพี่น้องเด้อครับเด้อ หนาวอยู่เด้อครับ บนหนาวนี่ครับ
มันเป็นหยังกองไฟเขาดังไว้แล้ว
ครับ
ไปกี่เดือดไปกี่เดือด
โอ้ยโอ้ยแหบ่ปก
โอ้ยเนาะตัวดีแล้วเนาะ
โอ้ ตัวที่มันอยู่พี่น้อง
เอาเคียงไปใส่เบ็ดกันแล้ว เคียงไว้ไหม
ไปกี่เดือดใส่ได้บ่
ได้มันบ่ตายยังดี ได้ที่ไหนเนาะได้บ่ตายเนาะ ว่าเขาลอยอยู่เคียง
แม่น
แม่นเสียบ่ตาย
เอาผ่านออดเอายังขึ้นมา
เอาได้ปลาคอครับปลาคอแน่ปลาแข็งแน่
เพลงได้ปลาคอครับ
ปลาคอ
น้องนี่
เอ็ดอยู่ว่ะน้องเนี่ย
ปลาคอหมกตัวนี่
แม่นครับ จังซี่ล่ะ หากินย่ามหนาว
ผมจะตัวว่าเป็นเอาแหทีมาลุยได้เนาะ
แม่นครับเอาแหทีมานี่ได้การเลย
ปลาขาวปลาขี้เดือดลายไหม
แม่นปลาขาวปลาขี้เดือดแน่ปลาแข็งแน่ หากินตามวิถี แบบชาวบ้านชาวบ้าน
เอาเจ้ากับลงมาตีนซอยข่อยเนี่ยบ่ลูกพี่
โอ้
ปลาเพื่อนตัวนี้หน่อยไหม เฮ้ยเจ้ากระได
เอา
เอาตีนซอยน้องไปเอาฟังเร็วเร็วเร็ว โอ้ยอุ้ยเผาเร็วเร็วเนี่ยผมเอาตีนฟัง
เดี๋ยวเนี่ย
เอาตีนพูด โอ้ยเร็วเร็ว เอาตีนเอาตีนไหม
เออเนี่ย
เอาตีนเอาตีนย่างเดียวเอาตีนออกมาหาน้องเร็วเร็ว
ไปใหญ่บ่ เอา เฮ้ยหนาวๆกับย่อมพี่น้องขันปลาตัวใหญ่
ไปหมดไปหมด
ไปละ
ไปหมดเอาตีนเอาตีนเร็วเร็ว เฮ้ย มันหลีกหัวไหมปลาตกใหญ่นึงอ่ะ นี่ดิเฮ้ยเราโอ้เบิ้ง เห็นไหมคมหัวน้องคมหัวน้องคมหัวน้องเร็วเร็ว เรียบร้อย
เออใหญ่มันเลย
โอ้ มันสูงมันจะออกอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้
เบิ้งเดี๋ยวมัน
นี่
โอ้พี่น้องครับโอ้ อะ
เออ เออเอาทายอยู่ครับ
พี่ เขาบอกว่าทีมสังซอยเขายังนี่นะ
สมกับหนาวอยู่
ไปขึ้นไปก่อนไป ไป บ่นี่ไปนี่
เออขึ้นได้ละ
สิบ่ได้ตัวนี้ว่าปิ้งแก่หนาว
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เอาขึ้นน้ำเนี่ย พ้นไหม
โอ้ได้ผลอีหลีพี่น้องดอกนี่
ได้แกงแล้วครับได้แกงแล้ว
โอ้ บ่เป็นปนนะครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งดีนะครับบ่ปนนะครับนี่ครับ นี่เครื่องกิโลได้ครับตัวนี้
ครับ
หลังจากที่ง่มป่าเมื่อกี้พี่น้องสภาพเป็นที่แล้วครับ
โอ้ยเคียงอยากสั้นแล้วนะครับพี่น้อง
ขากันไกลกันซับกันแล้ว
ถาดทั้งสี่เริ่มร่วนแล้ว
ตอนแรกแต่ละคนว่าสิบ่ลงน้ำได้พี่น้องว่าสิห้าวเอา
โอ้มันก็ตัวงามเนาะก็ลงเลย
ขันบ่งุ่มก็บ่ได้มันนี่เนาะ
มันเป็นลิงครับมันเป็นลิงที่ได้พี่น้องเอ้ยมันเป็นลิงซักลงไปจังซี่นี่ครับแล้วพอดีมันก็เป็นเจิดมาเป็นลิงปานที่เฟียมลิงที่ถ้าเฮาบ่ ลงไปงุ้มเอาบ่ได้
บ่ได้มันเนาะ
เฮานี่ซ้ำใดซ้ำนึงบ่จะเข้าแต่นอกจากว่าสิฟกอีจังสิเข้า
ครับ
ไปลงไปเอาครับ
เอาลุ้นกันต่อพี่น้องมีปลาใหญ่อยู่ครับมื้อนี้
ครับสังเกตเปลวไฟหรอครับพี่น้องบ่ได้ล่มมึงด้วย สุดยอดสุดยอด
แต่ผู้ไทยทั้งหมดก็ยังหนาว
ความหนาวมาหา
ผ่านเพจล่องเห่าแฮขึ้นเบิ่งครับพี่น้องครับ หวานบ่
ข้าวแห่น่ะ ไปยืนให้มันเป็นที่เราได้มันต้องขึ้นข้าวแห่ไหม
ชิวอีหลีเด้อทาเห่าแฮแม่
สาวสักหน่อย
มีรางวัลบ่มีรางวัลบ่ ผ่านเพจบ่ทันได้เปียกน้ำไหมเนาะ
บ่ ติ่งติ่ง ทำไมจะนี่ข้าวไม่ค่อยจะขอ
นี่แต่ปากกระเดิดน้อย
เอาพารถกระห้าวขึ้นมากันครับ ไม่ค่อยอยากลงน้ำหรอกพี่น้องมันหนาวครับ
นั่น
ห้าวเอา
บ่มีบ่มีบ่มี
ถ้ามันสูนไปไงจังลงงุ้มเนาะ
โอ้ ปลาใหญ่ก็บ่มี ปลาน้อยก็บ่มี
บ่แม่นกระเทียมที่สีบ้าน กระเทียมที่สีนั่นเนี่ยบ่ได้เนาะ เอาก้อนเอาก้อนสองตัวสองตัวเนี่ยตัว
โอ้เข่าเผาครับบัดนี้พี่น้อง พานอด
นั่น โอ้ตัวงามงัวงามครู
ช็อตเด็ดมีคอยมีเรื่อยๆ
พานอดลิ้นแหทีเด้อพี่น้องมื้อนี้
หาปลาน้อยครับพี่น้องหาปลาน้อยไปเฮ็ดปลาเดียวเดียว
โอ้เข่าเผา
พ่อปลาน้อยสองตัวครับ
รุ่นนี้แล้วเนาะ
นั่นตลาด
ปนกระเสียบ
โดดเดียวเนาะ
ครับ เดี๋ยวไปไงมันบ่ทันว่ามันซื้อมันหนาวอยู่
บ่อนที่สอง
เป็นหยังครับพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วว่าขึ้นว่าไปแล้ว
เป็นไงเขาแค่เย็นบ่
ไปเร็วแท้
นี่
ได้อยู่
นะ
รุ่นนี้แล้วพี่น้องมื้อนี้
เฮ้ย
ได้ปน
เอาไปเอามามันจะได้เปิดได้สามตัวที่ตัวได้
แหเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
นะมาเบิ่งแหพื้นนี่ครับ มันไผ่ขึ้นพี่น้อง สิอยู่ให้บ่ แหพื้นนี่มีเผาบ่นี่
มีครับ เริ่มแล้วครับเนี่ย เริ่มแล้ว
โอ้ปลากิเดือดหน่อยหลาย
มีแต่หมูปลาขาวครับกับปลาขี้เดือดหน่อย ปลาคอหาย
<laughs> ปลาขี้เดือดเต็มแหเลยครับ เอาจากฝากเลยพี่น้อง
ปลาขี้เดือดเต็มแหเลย บ่มีประวัติศาสตร์
ตัวใหญ่กว่านี้ไข่เนาะปลาขี้เดือดเนาะ
ตั้งว่ามาเอาปลาขี้เดือดไปใส่เบ็ดแน่เนี่ย
ปวดเอาแม่ซ้ำพันตายนะ ซ้ำพันตาย ไปจังว่าฟังปวดเอาแม่
ฟังมาปวดเอา
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
เลย
นี่นี่อีหละใส่เบ็ด
นี่ซ้ำนี่พอดี ตัวน้อยๆใส่เบ็ดพอดีพอดีเลย
นี่แหละครับพี่น้องปลาขี้เดิดนี่ครับ นี่รุ่นนี้นี่เอาไปก้อยเป็นโตเลยครับนี่ ก้อยเป็นโตเลย
ข้าวคั่วหัวหอมลง ข้าวคั่วหัวหอมสันมดแดงลง โอ้ย
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย ก้อยเป็นโตเลยครับนี่แต่ว่าพานออดเพิ่นจะไปใส่เบ็ด งามครับงาม
ใส่เบ็ดหนาวๆนี่เราเงียป่านี่สุดยอดเลยครับ
เอาเลยเหรอ
เพิ่นเตรียมทางใส่น้ำมาอย่างดี
เอาไปใส่เบ็ด
ต้องบ่ให้ตายเลย
เก็บออกเก็บออก
กันได้ใส่เบ็ด
นี่
โอ้ระวันสึกมูยังในมูปลาเดือดมูนี่
โอ้โหบักกินเดียวตัวนี้มันกินฮอดปลารสตัวนี้ซิ่วตัวนี้
เออ
พวกเมียน
300พอซื้ออยู่
นี่เลยขายตัวปะ
ฮะ
ขายตัวปะ
บ่ได้ยินเลย
ว้าย
จะคุยกันเรื่องหยังบ่นี่เรื่องราคาแหนี่
เนาะมันนี่เนาะ
เพิ่น
ซื้อมา300อยู่เนี่ย150เอาไป
โอ้คือหอมเดี๋ยวแหเพิ่นนี่3คนปวดซอยกัน ปวดซอยกัน3คนพี่น้องเอ้ยมึงดู
จักถึกหน่อยถึกหลาย ได้โพสต์ซอยกันเอา
พากันใหญ่มองแล้วครับพี่น้อง มองแรกบ่คือบันไดครับ ป่าบ่หลาย มึงมองนี่ เขาเจ้าคือว่ามาเอาไปคักไปแน่เถอะบวกนี่ คุณน่ะโอ้ยป่าบอดยุ่มน้ำยุ่มน้ำครับแต่ว่า
แปลวตัวแพง
น้ำอยากเลิกได้เลยนี่
เอาไปสิพาไป
นี่มีหมองตื่นอยู่ โอ้น้ำมันโล่งคักอยู่ด้วยนี่ ตอนแรกท่วมเลย
โอ้ขาฟังเลย โอ้ขาฟังหยา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม แหเย็นพอดีเลย นี่
แหที่บ่
ฮะมันเอามองน้ำเลิกเลยบ่
แม่น
พอตะใหญ่หนองน้ำมนต์เอาแหใหม่เลยพี่น้อง น้องเมื่อกี้มันผสมแหนมาครับ
ผสมแหครับผม นี่ครับแดงนาโนครับนี่ซื้อมา9 ศอก 1,000ครับต่อซอสีได้ นี่ครับ
ต่อซอสีได้
ครับเพิ่นห้อง1,200น้ำมันไปต่อเขาเจ้าอยู่ ห่วยต่ออยู่โดนเติมแล้วครับนี่ ครับ มาเบิ้งครับนาโนครับมื้อนี้
เอา
แหเอ็นแหเอ็นแหนาโน
นาโนแดงเป็นไงครับนาโนแดง
ครับปลาข้อหน่อยครับผม แหเพิ่นแห ไปซื้อมาใหม่เพิ่นว่ารู้จักป่าไงครับ กายเพิ่นรู้จักป่าน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ครับผม ครับนี่3 เส้นครับพี่น้อง <laughs> นั่นเห็นไหม โอ้ยกับเขาครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆรู้จัก ป่าไงไปเรื่อยๆ ครับ
ฮันวัดก็ได้
อันนี้ หน้าทองกุลา
หน้าทองกุลา
โอ้สองตัวเกี่ยทับเขาว่าเมตัวง่ามบ่เม
สาม
สามบ่
สี่
เอามือนี่เขาคือพอตะลุนจังสี่แต่มือนี่
สี่
สี่ครับสี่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 
โอ้สี่ตัว
ตะลุนจังสี่
ครับ
มีปัญหาว่าน้ำขางฟังดีก็มึงบอกขึ้นว่าสี่เดี๋ยวสี่ตัว
อันนี้สี่ตัว อันนี้ หน้าทองกุลา บ่แม่นหน้าโน
เอาเด้อเอาเด้อ เอาเด้อพี่น้องเด้อเอาเด้อครับเด้อ
อ๋อที่อยู่ให้บ่ครับ
ต่ำแห้งอยู่เด้ โอ้ผลคนเนี่ยโอ้ออกเยอะแล้ว ออกเยอะ เยอะแล้ว
ออกบ่
โอ้เนี่ย เนาะ
ข้อหน่อยหลายตัวนั้นเนาะ
เอาสามครับผมตานี่ก็ได้
อยู่ได้อยู่
เอาตอนนี้กำลังขึ้นกันครับ
นี่
ระวังมีสามมีสี่มีห้า
นี่ครับ
เอารุ่นนี้นะเข้าไปมง
นู่นเลยรุ่นนี้ครับมกแดดเดียวแดดเดียวก็ได้มกก็ได้นี่ครับ อ่ะ
มันจำเป็นนี่พี่น้องมีรุ่นนี้ก็ได้เอารุ่นนี้แล้วครับ
โอ้ตามกี่ต่ำแห้งอยู่ ออก มาแล้วครับหกเลยได้วัด หกเนี่ยผมได้หกแล้ว
หกแล้วมันมา
นาโนมาอีกแล้วครับ
นาโนอีกแล้วครับผมสี่ตัวห้าตัวครับผม ครับ ครับผม เฮ้ย
รุ่นเดียวกัน
ตัวงามกว่าเก่าอยู่ นี่ครับ งามกว่าเก่าอยู่ครับนี่สองครับ 3ครับ4ครับ5ครับ
เลย
5ตัวครับพี่น้องครับ เสี่ยงพานทอดนะครับ
โอ้นะ
อันนี้หน้าทงกุลาได้สี่ตัว หน้าทงกุลาได้สี่ตัวนี่เนี่ยหน้าทงกุลาได้สี่ตัว
ครับ
เนี่ย ตัวนี้มันหาตะกัดหางมัน
ครับ อันพยายามจะขำหน้าโน่ผมนะครับ
โอ้คือใจตัวงาม
เอาครับหน้าโน่ด้วยครับ
โอ้
นี่พวกนี้ก็มีนะครับนี่ครับ หน้าโน่ด้วยครับเด้อ โอ้ยรุ่นกับพ่อนั่น
โอ้เขากับปลาขาวคนนะปลานิดหน่อยก็ไร
ขอน้ำ แล้วขอน้ำ
เอาสร้างเพศเป็นยังไงสร้างเพศ มันป่านอยู่ละใกล้ๆฟังอ่ะ
พอแล้วสลิดใหญ่
ปลาสลิดใหญ่แล้ว ปลาขาวอากาศเลยปลาขี้เดือด เดือดตายเลย
ขี้เดือดนี่ตัวใหญ่ขึ้น
ใส่เบ็ดกำลังงามเลยสิ
แม่น
เดี๋ยวผมใส่กันตาย
รุ่นเมื่อกี้มันหน่อยพอ สลิดใหญ่ก็ได้ครับรอบนี้ เอาหน้าโน่ลงน้ำไปแล้วครับ
นาโนครับนาโน
ย่างไปบ่ได้เลยครับน้ำเลิกเลยพี่น้องลงในซ้ำนี้นะครับนี่เป็นขอบ ย่างในซ้ำนี้ครับ
ตัวใหญ่พอดีดึงออกมาสวย ยันไปเรียกยันวันยันทางก็ได้ละ
อะไรตุ๊กตุ๊ก สองตัวแล้วครับที่ไหนแล้วเห็นสองตัวแล้วครับ
มีผลงานมีแต้มบ่นี่
สามตัวครับโอ้โห สามตัวครับ นั่นครับผม นั่นครับผม นี่ไงครับ
เฮ้ย
ครับ เออ เออ สองตัวครับหอยเพียบครับผม
โอ้ข้อหน่อยไหล ตัวใหญ่บ่อนอยู่กลางมันนะโอ้สะสอน
ครับตัวใหญ่อยู่บนอยู่กลางพี่น้องเอ้ย ครับ
น้ำลึก
ครับ นี่กะออมครับ หมก หมอใส่หอมไปหลาย
เอา เหลืองอ่ะเหลืองนาโน่
อย่างนาโน
ตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้วครับ สอง
บาทละสองละสามพอได้กินอยู่พี่น้อง สวรรค์บ่อนอยู่กลาง
แม่นแม่น
น้ำแต่ พักๆ นี่เหลืองนาโน่ครับ แดงนาโน่นี่เหมือนประสิทธิภาพแล้วป๊าดปลาสลิด
เบิ่งหน้าปลาขี้เดือด
เออ โอ้ยตัวงามเลย สลิดรอบนี่
สลิดครับสลิด
โอ้มันอยู่เป็นหมู่พอดีเลยเนาะ
หมูไปออกจากป่ามา มีน้ำเกี่ยในป่า
หมูปลาสลิด เออพุ่นน่ะ มีแต่เหือะ
หมุนเข้าไปหามันเนาะ
ตาละ
มันก็ต้องมีแล้วมันบ่เปลี่ยนเนาะ หมุนเข้าไปหามันดิ
พอได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องครับผ่านขึ้นแล้วครับบัดนี้มันหนาว ผ่านเปียดเท่าทนอากาศหนาวบ่ไหว
ความหนาวหลายครับความหนาวหลาย
เฮ้ยมึงผลงานน้ำมันต์นัวเป็นไงมื้อนี่ แหหน้าโน่เพิ่น โอ้ส่งหนักแค่เนาะ
จ้าเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวเสียปลาไปให้เด้อ
เออนะเฮ้ย
บ่
ใส่
เออเดี๋ยวสิจักหน่อยสักประมาณบ่าย 3สิ
นี่ครับ
เข้าไปให้
หลายเติบเลย
หลายเติบอยู่ครับ
ตัวหน่อยซื่อ
เออครับ ก็แบ่งให้อ้ายเพิ่นนำอยู่เด้อแบ่งให้ไปกินนะครับ
เอาของพัดออดเดียว
ของท่านเราก็พอได้กินอยู่ครับผม แต่ว่าแหผมมันบ่แม่นแหนาโน่มันแหธรรมดา พอมีใส่มีใจ
โอ้เราได้ตัวใหญ่มาเป็นทุนแต่ที่แรกอะเนาะ
ครับ
อ่ะ โอ้โห
โอ้ทั้งหมดหอยบัดนี้
โบกใหญ่ความพี่น้อง โบกใหญ่พร้อม
เอาครับมาเลย
ครับ
ครับ โอเคเนาะ
ครับครับอ่ะ
ได้ก็ให้น้องส่วนได้ก็นี่บ่
สิพานกลับเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็
เมียนมองมาเลย
พ่อหอมปากหอมคอหาพ่อได้อยู่ได้กินครับผม มื้อนี้ขอลาไปก่อน พ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับผม
ครับ
สวัสดีนะครับเด้อ โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกคนเด้อ ครับ อย่าลืมติดตามคลิปหน้า
โอเค